สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ตำลาวของเรานะคะ สูตรของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคน สูตรของอาจารย์ปัญญางวดก่อนนี่ก็เข้าไปที่เด่น 4 นะคะ มาดูกัน น่าเสียดายนะคะ อาจารย์เจาะ 42 นะคะ มันออก 2774 นะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ โอ้ย ทางสายอุบลได้บ่น้อ โตเน้นเลยค่ะ แอดลันหวยออกมาอยากย้ายจังหวัดก็ยังว่า ทางสายอุบลนี่คือสิหมานเนาะ ทางสายอุบลนี่ค่ะ หกตัวล่างนะคะ หวยมีอยู่ได้ค่ะ FC เพิ่นก็บ่มีแนวทางเบิ่งเนาะ ทางสายอุบลค่ะ สายอุบลนะคะ มาดูกันนะคะทุกคน ภาพชัดเจนบ่จ้าแม่ ภาพชัดเจน เสียงชัดเจนบ่เนาะจ้า บอกแอดแหน่เด้อ จะสิได้ปรับปรุงเนาะค่ะ ปรับอยู่นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดบ่เป็นดอกจ้า อ้าว ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังเด้อ แอดไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ คอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะคะ โซกันอยู่งม โซกันคืออีหยังนี่จ้ะ แบบเวลาเม้นต์มันไม่ขึ้นเนาะ ไม่เหมือนไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวแอดจะลองไลฟ์ดีไหม แต่แอดก็กลัวโดนเตือนนะคะทุกคน ใจหวิวๆ นะ ไม่กล้านะคะทุกคน อยากไลฟ์สดอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าบ่กล้าค่ะ กลัวแบบว่าเขาเตือน เดี๋ยวเว้นไว้ก่อนนะคะ เว้นไว้ซะก่อนเนาะ เอาแบบคุยกันทางธรรมชาติซะก่อนเฮา <laughs> มาดูนะคะ แนวทางอาจารย์ปัญญานะคะ ผลออก 542 นะคะ 774 นะคะ นี่สายอุบล สายอุบล ยโส อำนาจนี่เด้อจ้ะ โอ้ย แม่ส่งก๋วยเตี๋ยวยวนมาให้หนูกินแหน่ อันเขาเอิ้นหยังเกาะ ก๋วยจั๊บญวนนะคะ หมูยอนะ น้ำลายแตก <laughs> ก๋วยจั๊บญวน เวลาเอามาต้มแล้วก็ใส่อันรสดีหลายๆ กำลังเว้าเรื่องหวยจั่งใดจั่งไปฮอดก๋วยจั๊บญวนเดี๋ยวนี้ เอานี่นะคะ เด่น 4 5 นะคะ โอ้ อาจารย์ฟันเลขอารมณ์ดี มันมา 4 นะคะ 5 มันมาอยู่นี่ค่ะ 5 มาอยู่ 542 นะคะ น่าเสียดายมากๆ เลยนะคะ 54 มา 6 ตัวล่างนะคะ 6 ตัวล่างหวานเจี๊ยบสายอุบลเลยนะคะ นี่เนาะ 42 นะคะ 4 นะคะ ทุกคนนะคะ อาจารย์เน้น 51 54 นะคะ สู้กันต่อค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกทั้ง FC แล้วก็ทั้งอาจารย์เลยนะคะ ทุกคน ตัวเลขมันก็สวยทุกตัวนะคะ ก่อนออกอะมันก็น่าลุ้นหมดทุกตัวนะคะ ลองเบิ่งค่ะ ไผมักกะไผมัก ไผนี่ก็จั่งชอบ ก็จั่งจัดจั่งตามเนาะจ้ะเนาะ หวยเอาเด่นอาจารย์ปัญญาไปใส่เด่นหลานจั่งซี้ก็ได้อยู่เด้นั่น เอา 45 นี่ไปจับใส่ 70 นั่น อย่าสิหาว่าได้ เข้าอยู่เด้นะคะ ลองจับกันดูเด้อ FC จับเก่งกว่าแอดอีกนะคะ ลองหาตัวเด่นตัวนั้นจับตัวนี้นะคะ ทุกคน แอดก็เมาเลขเด่นแล้วล่ะค่ะ ได้กันอยู่บ่เนาะจ้ะ โอ้ย เพิ่นหมานกันหลายอยู่เด้ 2 กับ 7 นะคะ ตายย้อน 7 เจ้านั่นแหละ แอดว่าซั่นติ โอ้ย มันดับชนดับนะคะ มันก็เป็นเด่น ห่วย เอาอยู่ทุกสูตรดับแต่หลักร้อยนะคะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ อาทิตย์นี้ไปไม่ได้ เดี๋ยวแอดเปลี่ยนสูตรดับหลักร้อยให้นะคะ เดี๋ยวจึงก่อน เสาร์อาทิตย์ขออนุญาตคิดก่อนนะคะ จันทร์ถึงศุกร์คิดไม่ทันนะคะทุกคน จันทร์ถึงศุกร์นี่คิดไม่ทันเลยนะคะ เอามาดูแนวทางกันเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราจะได้ไปแนวทางอื่นกันต่อนะคะ ตำลาวอาจารย์นะคะ หวยออกปุ๊บอาจารย์ก็ให้ปั๊บเด้อ สู้ๆ เด้ออาจารย์ หนูเป็นกำลังใจให้เนาะจ้ะเนาะ สู้กันไปนะคะ ขอให้ลาวพัฒนาอยู่ลาวพัฒนานะคะ รัฐบาลไทยอยู่รัฐบาลไทยนะคะ อย่าสิแขแลดนะ เอาตำลาววันที่ 29 ว่าซั่น โอ้ย ถ้าแอดเขียนวันที่ผิดนะคะ ทุกคนช่วยแอดดูหน่อยนะคะ ถ้าแอดเขียนวันที่ผิดน่าจะมีละค่ะ เพราะว่าหลงนะคะ ทุกคน หลงเดือน น่าจะเขียนเดือนผิดนั่นแหละค่ะ ยังเป็นเดือน 9 อยู่นะคะ ถ้ายังเขียนเดือน 9 อยู่นะคะ ก็บอกแอดหน่อยเด้อค่ะ บางทีมันหลงเดือนเด้อจ้ะเด้อ มันเปลี่ยนปุบปับโลดเนาะจ้ะเนาะ แอดก็ดูหลายรอบแล้วนะคะ อาจารย์ยังไม่มีตัวฟันนะคะ รอบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ลองเบิ่งนะคะ อาจารย์ให้เบิ้ลนะคะ จับตามองนะคะ งวดนี้ว่างวดวันพุธนะคะ มีสิทธิ์ลุ้นเบิ้ลสูงเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ตำลาววันพุธนะคะ ของอาจารย์ปัญญางวดวันที่ 1 นะคะ ตุลาคม 2568 นะคะ เด่นนะคะ 89 นะคะ เด่น 89 85 87 88 นะคะ 96 97 นะคะ แล้วก็ 99 นะคะ ตัวเน้นนะคะ ให้ไปที่ 85 นะคะ แล้วก็ 96 นะคะ สามตัวบนนะคะ 285 385 296 396 นะคะ โอ้ย แอดคือเสียววาบ มันไปอันนี้แท้นอน มันสิไปรัฐบาลไทยเนี่ย เบิ่งทรง 8899 นะคะ อาจารย์ปัญญาให้เบิ้ลยามใดมันอยากสิมีเบิ้ลเด้ค่ะ เพราะว่าแอดสังเกตหลายรอบแล้วนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ อาจจะแบบว่าไม่ได้มาแบบ อาจจะไม่ได้มาตลอด ไม่ได้เข้าทุกงวดอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเวลาอาจารย์วางเบิ้ลทีไรนะคะ หวยอยากสิเบิ้ลเด้จ้ะ แอดสังเกตเวลาอันนี้ยิ่งให้เบิ้ลสองคู่เลยเด้นี่ 88 99 เนี่ยค่ะ อาจารย์เพิ่นให้เบิ้ลสองคู่เลย หวาย บ่แม่นสิเบิ้ลอีหลีบ่จ้ะ สิเบิ้ลบนเบิ้ลล่างเนาะบัด หวยสายเบิ้ลนะคะ วันพุธนี้เบิ้ลบ่อยนะคะ วันพุธนี้เบิ้ลบ่อยมากๆ เลยนะคะ เบิ่งสถิติอยู่ โอ้ย วันพุธเบิ้ลอีหยังแต่ 33 22 นะคะ เบิ้ลบ่อยนะคะ เบิ้ลบ่อย พี่น้องก็มาบ่อยนะคะ หวย 14 คือออกดูแท้ โอ้ 4 ก็หลายเด้นี่ 4 ก็ออกหลายนี่นะคะ สถิติวันพุธนะคะ ทุกคนบางท่านอาจจะดูไม่เห็นชัดเจนนะคะ วันพุธนะคะ ซึ่งเป็นหลังวันพระนะคะ หลังวันพระทุกคนนะคะ หลักที่ยังไม่มาเลยนะคะ วันพุธนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักที่ยังไม่เดินคือนี่นะคะ คือ 1 นะคะ หลักที่เดินดีนะคะ คือ 7 นะคะ ทุกคน ตอนนี้ 7 นำโด่งเพื่อนแล้วนะคะ หลักร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็ดีนะคะ ตอนนี้ 7 นำโด่งนะคะ 2 ตามมา 4 ตามมา 5 ตามมา 8 ตามมานะคะ ที่เหลือก็ลดหย่อนกันไปนะคะ 6 เพิ่งมาแค่ครั้งเดียวนะคะ 1 ยังไม่มานะคะ อันนี้แอดติ๊กผิดเนาะ ก็ขีดฆ่าไปแล้วนะคะ เอานี่นะคะ เป็นหลังวันพระนะคะ หวยหลังวันพระ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันจะดึง 1 ดึง 4 ดึง 5 ลงมานะคะ เดาเอา หวยออกบ่อยได้ 541 อ่ะ 415 นะคะ ว้าย บ่แม่นมันสิตามตูดอาจารย์บ่อาจารย์ หรือมันสิมาเลขวันพระบ่นะ อย่าลืมนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ชนกันกับรัฐบาลไทยนะคะ ชนกันตูมตามตูมตามเลยนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ ที่มันออกเบิ้ลนะคะ ก็จะมี 33 22 22 22 แล้วก็ 44 นะคะ 22 นี่ออกมาแล้ว 3 ครั้งนะคะ 22 ออกมาแล้ว 3 ครั้งก็คือ 1 นะคะ 2 นะคะ 3 นะคะ 22 นี่ออกมาแล้ว 3 ครั้งเนาะ งวดนี้อาจารย์ให้ 89 นะคะ จะกลับขึ้นสูงแล้วหรือเปล่านะคะ โอ้ 541 นี่คือมาดูเถอะ มันบ่แม่นหวยสิมีหนึ่งบ่รัฐบาลไทย จักแล้วเดาเอาค่ะ เอาแคปเอานะคะทุกคน โอ้ย แอดละย้านมันไปแขแลดไทยค่ะ <laughs> มันชอบเป็นนะคะ วันไหนที่มีลาวพัฒนากับรัฐบาลไทย ไทยออกลาว ลาวออกไทยว่าติ เอานี่ล่ะค่ะ หาเลขดังนี่ล่ะมาจัดกันจ้ะทุกคน เอฟซีก็หาแต่เลขดังไทยเด้มาจัดลาว <laughs> ลองดูนะคะ ไปเทียบชนกับสูตรเอฟซีดูนะคะ ว่ามักอยู่บ่ มักก็จั่งจัดจั่งตามเนาะ 88 99 นะคะ แล้วสิมา 66 อีกซะละ เอาอาจารย์ให้ 99 มันชอบมา 66 นะคะ หลายรอบแล้วนะคะทุกคน 6 กับ 9 ปัญหาโลกแตกเนาะจ้ะแม่เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมานนะคะ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ ผิดพลาดตรงไหนนะคะ แอดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูด้วยเด้อ จะส่อง อาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางไปนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ